ค่ะสวัสดีพี่ๆทุกท่านที่รับชมและติดตามช่องของไม้นะคะสำหรับ อี พี ที่ ยี่สิบเก้า นี้นะคะ ไม้ก็ได้มีโอกาสนะคะไปบูชา รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ชุดทองคำนำฤกษ์นะคะเป็นรายการนำฤกษ์นะคะไม้ก็ได้บูชามาทั้งหมดสองพิมพ์นะคะก็จะมีเหรียญรูปไข่พิมพ์ครึ่งองค์นะคะและก็เสมาปะฉลุพิมพ์เต็มองค์นะคะสำหรับรายการเหรียญหลวงพ่อพัฒน์รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นี้นะคะต้องบอกว่ามีด้วยกันทั้งหมดสองพิมพ์นะคะแต่ว่าแยกออกเป็นทั้งหมดสี่รายการนะคะจะมีเอ่อเหรียญรูปไข่เนี่ย จะมีทั้งแบบลงยาและไม่ลงยานะคะก็คือแยกคนละลังเลยนะคะ แล้วก็เหรียญเสมาเนี่ยจะมีแบบลงยาและไม่ลงยาถ้าไม่ลงยาเนี่ยจะไม่ใช่งานปะฉลุนะคะแต่ที่ไม้บูชามาเนี่ยจะเป็นในลังของเสมาเต็มองค์ลงยาปะฉลุด้วยนะคะสำหรับรายการนำฤกษ์นะคะต้องบอกว่ายกลังมาไม่ไหวจริงๆนะคะเพราะว่าราคาค่อนข้างที่จะแรงนะคะเพราะว่าได้ลุ้นทองคำด้วย เนื้อทองคำที่ ที่เขาลุ้นกันอะสวยมากๆนะคะแต่ก็ยังไม่มีบุญวาสนาได้ได้บูชาเหมือนกันนะคะเราก็จองลุ้นมาอย่างรูปไข่เหรียญรูปไข่พิมพ์ครึ่งองค์เนี่ยไม้ก็ได้จองมาทั้งหมดสี่ลุ้นนะคะแล้วก็ไม้ก็ได้แกะไปแล้วสองรายการนะคะแล้วก็เหลืออีกสองกล่องเนี่ยก็จะมาแกะให้พี่ๆได้ลุ้นไปพร้อมกับไม้นะคะ เสมาปะฉลุลงยานะคะไม้ก็จองมาทั้งหมดหกลุ้นนะคะก็ยังไม่ได้แกะอีกสองลุ้นเดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันนะคะเหรียญรูปไข่ครึ่งองค์ลงยานะคะที่ไม้บูชามาเนี่ยมีจำนวนการจัดสร้างทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบห้าลังนะคะต้องบอกว่า รายการนำฤกษ์เนี่ยมีจำนวนการจัดสร้างที่น้อยมากๆการปลุกเสกนะคะลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะคะเพราะว่ารุ่นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นำฤกษ์เนี่ยมีการปลุกเสกด้วยกันถึงสองวาระนะคะสำหรับวาระแรกเนี่ยปลุกเสกพร้อมกันกับเจริญพรกลางเมื่อวันที่ยี่สิบหกธันวาปีที่แล้วนะคะแล้วก็ปลุกเสกครั้งสุดท้ายเนี่ยวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราที่ผ่านมานะคะโดยการปลุกเสกครั้งนี้นะคะ เจ้าคุณพัฒน์นะคะท่านได้มอบหมายให้สมเด็จธงชัยนะคะเป็นประธานนั่งปลกจิตอธิษฐานให้นะคะเป็นประธานปลุกเสกให้ในวาระสุดท้ายนี้นะคะที่พระอุโบสถวัดไตรมิตรวิทยารามนะคะพระอารามหลวงที่กรุงเทพที่ผ่านมานี้เองนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาชมเหรียญหนึ่งเหรียญกันก่อนดีกว่าต้องบอกว่าไมค์เปิดได้เหรียญเนื้อเงินมาด้วยเดี๋ยวให้ชมเนื้อเงินไปเลยดีกว่าถ้าตามใบรายการนะคะของเหรียญรูปไข่ลงยานะคะรายการที่หนึ่งรายการที่สองนะคะถึงสิบเนี่ยจะเป็นเนื้อเงินลงยาพิเศษนะคะอย่างที่ไม้ได้เนี่ยก็จะเป็นตามใบรายการนะคะเป็นรายการที่สิบนะคะเนื้อเงินลงยาพิเศษนะคะมีหนึ่งเหรียญในลังนะคะของชุดนำฤกษ์นะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเงินลงยาม่วงนะคะลงยาร้อนคุยพื้นแบบนี้เลยด้านบน นะคะเลื่อนสมณศักดิ์นะคะหลวงพ่อพิมพ์ครึ่งองค์ ลึกชัดแบบนี้เลยนะคะ ลงยาที่จีวรลงยาที่พื้นด้านหลังสีม่วงนะคะแล้วก็ด้านหน้าก็จะเขียนคำว่าพระราชมงคลวชราจารย์นะคะ เหรียญเนื้อเงินสวยมากในส่วนของด้านหลังนะคะตัวพัดยศนะคะก็มีการลงยาด้วยเช่นกันนะคะตอกนำฤกษ์ที่ด้านซ้ายนะคะแล้วก็จะมีตรงด้านบนนี้นะคะเป็นโค้ด งองูนะคะก็คือเงินนะคะเนื้อเงินด้านบนนะคะของพัดคือคำว่าอายุยืนนะคะ สำหรับเหรียญนี้นะคะหมายได้เลขหกสิบสี่นะคะ ด้านล่างก็จะเป็น Luang Pho Phat บุญยกโม วัดฐานทหารนะคะวัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะคะท่านใดที่ชอบนะคะ ชื่อดีด้วยนะคะแล้วก็จำนวนการสร้างน้อยมากๆนะคะ ก็น่าเก็บนะคะอนาคตดีนะคะสำหรับเหรียญนี้ สวยงามมากด้านหลังก็ตรงพัดยศลงยาได้สวยงามมากๆนะคะลงยาราชาวดีนะคะ อ่า ท่านใดที่ชอบนะคะก็ทักเข้ามาหาไม้ได้เลยนะคะเหรียญที่สองที่ไม้แกะมาได้นะคะ
เดี๋ยวเราไป
เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะนี่เดี๋ยวมาให้ดูเหรียญจริงเลยอันนี้ก็จะเป็นเนื้ออัปปาก้าหน้ากากทองทิพย์ผิวลุงนะคะ ถ้าเป็นเนื้อเงินนะคะจะมีการต่อโค้ดที่ด้านหลังนะคะแต่ถ้าเป็นรายการอัปปาก้านะคะจะมีการต่อโค้ดที่ด้านหน้านะคะด้านซ้ายก็จะมีโค้ดหนึ่งโค้ดนะคะแล้วก็ด้านขวาจะเป็นโค้ดหยวนเป่านะคะเป็นเงินจีนนะคะที่แสดงถึงความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะก็ต้องบอกว่าชื่อดีนะคะแล้วก็โค้ดก็ให้ความเป็นสิริมงคล แก่ผู้ที่บูชาไปด้วยนะคะ นี่ด้านหน้าหลวงพ่อก็จะเป็นงานหน้ากากทองทิพย์ผิวลุ้งแบบนี้นะคะสวยงามมากๆเดี๋ยวเรามาดูด้านหลัง ด้านหลังอัปปาก้าก็มีการลงยาที่พัดยศเช่นกันนะคะตอกนำฤกษ์นะคะแล้วก็มีคำว่าอายุยืนที่ด้านบนของพัดนะคะ สำหรับเหรียญนี้นะคะเราได้เลขหนึ่งศูนย์แปดสองนะคะ สวยงามนี้เป็นงานอัปปาก้านะคะท่านใดที่ ไม่ไหวนะคะแบบสู้ราคาไม่ไหวเนื้อเงินก็อาปาก้าก็บูชาได้เช่นกันนะคะเพราะว่าในลังเนี่ยก็จะมีเพียงแค่สิบสองเหรียญในลังเท่านั้นนะคะแล้วก็จำนวนการสร้างก็น้อยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะ ที่รูปไข่กันก่อนนะคะ ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นกล่องสีฟ้านะคะเป็น รูปพัดยศ แบบนี้นะคะเลื่อนสมณศักดิ์พระราชมงคลวชราจารย์นะคะ ปีพศสองห้าหกสี่นะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่สิบเก้าตามใบรายการโอ้ เป็นเนื้ออัปปาก้าหน้ากากทองทิพย์ผิวลุ้งลงยาพิเศษนะคะในใบรายการเนี่ยเขาจะไม่ได้บอกเลยนะคะว่าจะลงยาสีอะไรนะคะก็คือเราต้องมาลุ้นการลงยาของพี่ป๋องของเขาด้วยนะคะ สำหรับ องค์นี้นะคะเราจะได้ไปลงยาลายธงชาตินะคะหน้ากากทองทิพย์ผิวลุ้งนะคะ ต้องบอกว่าตั้งแต่รายการเอ่อเนื้อล่างสุดของลังนำฤกษ์นะคะก็คือจะเป็นเนื้ออัปปาก้านะคะแล้วก็เป็นงานหน้ากากนะคะ นี่ เป็นหน้ากากทองทิพย์ผิวลุ้งลงยาลายธงชาตินะคะอันนี้เป็นเนื้ออัปปาก้า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราได้เลขอะไร นี่แต่ไม่ขออนุญาตแกะให้ชมเหรียญ เลยดีกว่า ต้องบอกว่าสวยทุกเหรียญนะคะสวยจริงๆนะคะ ชุดนำฤกษ์นะคะอ่า อ่าองค์นี้เราได้เลขหนึ่งหกหกสามนะคะ สวยงามแบบนี้เลย เนื้อเงินจะมาอีกเหรียญไหม อ่าได้ซ้ำกันมาหนึ่งเหรียญนะคะ สวยเหมือนกันนะคะลงยาเขียว มาดูว่าเราได้เลขอะไร สำหรับเหรียญนี้นะคะเหรียญนี้ไม้ได้เลขหนึ่งหกแปดหกนะคะ เลขสวยนะคะเนี่ย นี่หนึ่งหกแปดหกนะคะ ต้องบอกว่าเลขหนึ่งหกแปดนี่ท่านใดที่ชอบในเรื่องของตัวเลขนี่ก็เล่นได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะต่อไปที่มาจะรีวิวก็จะเป็น เหรียญ ชุดนำฤกษ์นะคะเป็นเหรียญเสมาปะฉลุนะคะปะฉลุดูยังไงก็คือดูตัวเหรียญนะคะจะลึกลงไปนะคะแบบนี้เดี๋ยวมายลองเทียบ ให้ดูกับเสมาร้อยปีนะคะจะเห็นชัดเลย เนี่ยค่ะถ้างาน ปะฉลุนะคะจะลึกผิ ลึกลงไปแบบนี้เลยถ้างานไม่ปะฉลุก็จะตื้นแบบนี้นะคะแบบปกติทั่วไปนะคะ
จะดูมีมิติสวยกว่า
อ่า พระก็จะดูมีมิตินะคะ ดูสวยงามนะคะ อ่าสำหรับเสมาเนี่ยการลงยาเนี่ยก็ เป็นการลงยาราชาวดีนะคะ ลงยาพิเศษนะคะ เป็นงานประกบนะคะ ลูกค้าจะเห็นรายละเอียด ชัดมากๆเลย ในส่วนของตัวที่ประกบมาก็จะเป็นปลอกลูกปืนนะคะ แล้วก็ตรงองค์หลวงพ่อเนี่ยเป็นนวะนะคะ ลงยา ที่จีวรของหลวงพ่อนะคะ สวยงามมากๆนะคะ ด้านบนก็จะมีอักขระภาษาบาลีนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นพระราชมงคลวัชราจารย์นะคะ เรามาชมด้านหลังกัน ด้านหลังก็สวยงามเช่นกันนะคะ ด้านหลังจะไม่มีการลงยานะคะ ตอกนำฤกษ์นะคะสำหรับองค์นี้นะคะ เราได้เลขหนึ่งเก้าสองแปดนะคะ มีพัดเต็ม มีพัดเต็มแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีโค้ดสองโค้ดนะคะ โค้ดเป็นพอพานด้านในนะคะ ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเป็นโค้ดหยวนเป่านะคะ เป็นสัญลักษณ์มงคลนะคะ นี่ ก็มีมิทั้งสองฝั่งแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆด้านหลัง เป็นเนื้ออาปาก้างานประกบนะคะ ส่วนการสร้างนะคะ ทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ลังนะคะ สำหรับเสมาลงยาปะฉลุนะคะ ก็ ซีนเขาจะแน่น รายการที่สิบเจ็ดเป็นเนื้ออาปาก้าขอบปอกลูกปืนองค์นวะลงยานะคะ องค์นี้เราได้เลขสองห้าห้าสามนะคะ นี่ เป็นงานประกบสองชิ้นเช่นกันเหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปลุ้น องค์ต่อไปกันเลยดีกว่า รายการที่สิบเจ็ดนะคะ ก็เป็นเนื้ออาปาก้านะคะ ขอบปอกลูกปืนองค์นวะลงยานะคะสำหรับองค์นี้นะคะ เราได้เลขหนึ่งสามสองสี่นะคะ ตอกนำฤกษ์นะคะเสมาที่ไม้แกะไปแล้วนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ ก็จะคล้ายๆกับรายการที่สิบเจ็ดเลยนะคะ แต่ลงการลงยาจะต่างกันนะคะ ตรงขอบลายกระหนกนะคะ รายการที่สิบเจ็ดจะเป็นสีแดงที่สิบแปดก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ ลงยาราชาวดีแบบนี้ สวยงาม สำหรับองค์นี้นะคะได้เลขเจ็ดหกห้านะคะ อ่าเป็นเลขเรียงถอยหลังด้วยนะคะ ท่านใดที่ชอบนะคะก็ทักเข้ามาได้เลย สอบถามราคากันได้นะคะแอดไลน์เบอร์โทรที่ไมค์ขึ้นได้เลยนะคะหรือลูกค้าที่ทำไม่เป็นนะคะก็ เมมเบอร์นะคะเมมเบอร์โทรไมค์นะคะไลน์ของไมค์เนี่ยก็จะเด้งขึ้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมเหรียญต่อไปกันเลย อ่า องค์นี้สวยมาก องค์นี้นะคะที่เราได้นะคะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่เนี่ยจะเป็นเนื้อทองเหลืองหน้ากากเงินลงยานะคะเดี๋ยวมาให้ดูรายละเอียดของเหรียญใกล้ๆ นี่ นี่ ด้านหน้าลงยาราชาวดีแบบนี้นะคะตรงองค์หลวงพ่อนี่เป็นเงินแท้นะคะแล้วก็ลงยาที่จีวรด้วยนะคะ สวยงาม ต้องบอกว่างานปะฉลุนี่สวยจริงๆนะคะทำให้เหรียญดูมีมิติมากๆนะคะ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้เลย สำหรับองค์นี้นะคะเราได้เลขหนึ่งสี่หกเจ็ดนะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองหน้ากากเงินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเหรียญต่อไปกันเลยดีกว่าเหรียญสุดท้ายนะคะ เหรียญสุดท้ายอันนี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะรายการที่สิบห้าก็จะเป็นเนื้ออัปปาก้าหน้ากากชนวนลงยานะคะ นี่ นี่เป็นเนื้ออัปปาก้านะคะหน้ากากชนวนนะคะหน้ากากหลวงพ่อ แล้วก็ลงยาราชาวดีแบบนี้เลยนะคะ น้ำเงินแดงเขียวนะคะ สวยงามมาก สำหรับองค์นี้นะคะเราได้เลขสี่เก้าสองสามนะคะทุกเหรียญจะตอกนำฤกษ์แล้วก็จะมีโค้ดแบบนี้สองโค้ดเลยนะคะ ถ้าเนื้อเงินเอ่อถ้าเป็นเสมา ทรงเสมานะคะโค้ดจะอยู่ด้านหลังแบบนี้นะคะทุกเหรียญ โอเค ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวนะคะชุดนำฤกษ์เลื่อนสมณศักดิ์นะคะสำหรับชุดลุ้นนะคะรายการลุ้นท่านใดที่รออยู่นะคะก็ไม่นานแล้วนะคะเดือนมีนานี้นะคะออกแน่นอนนะคะสำหรับชุดลุ้นเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ ช่องไม้ก็มีด้วยกันทั้งหมดสองลังนะคะท่านใดอยากจะได้แบบลุ้นนะคะก็ ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะพระก็จะออกแล้วด้วยนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะที่ชอบงานที่ไมค์เปิดไปนะคะสำหรับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นำฤกษ์นะคะ ก็โทรเข้ามาสอบถามราคากับไมค์ก่อนได้นะคะ ต้องขออนุญาตนะคะ ไม่แจ้งราคาที่หน้า YouTube นะคะ เพราะว่ามันมีในเรื่องของกฎระเบียบของ YouTube นะคะ ก็อยากให้พี่ๆได้โทรเข้ามาคุยกัน สอบถามรุ่นอื่นๆที่สนใจได้นะคะสำหรับเหรียญพยัคฆ์แสนล้านอยากจะบูชาเนี่ยไมค์ก็จะมีเหลือให้บูชาอยู่นะคะ จะเป็นเนื้อล่างๆนะคะ ก็สวยเหมือนกันนะคะปลุกเสกเข้มขลังเหมือนกันนะคะ ต้องบอกว่าพระ Luang Pho Phat ทุกรุ่นเนี่ยมีการปลุกเสกดีทุกรุ่นนะคะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าเลือกเล่นหากันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยไมค์ก็ มีมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีพระสวยๆน่าสนใจไมค์ก็จะนำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันอีกนะคะ ขอขอบคุณพี่ๆที่ดูคลิปจนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องของไมค์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ